คือตอนนี้รองเท้าไอเดนคู่นั้นอะไอเดนไม่ได้ใช้แล้วซื้อคู่ใหม่เลย
เอาไว้ไหนครับ
เอาไว้ตรงตู้รองเท้าครับ
เออแล้วทำไมไม่ใช้อะครับ
มามีก็ แค่ ไม่ใช้หรอกครับตีราคาได้เป็นล้านหรอก
เออ แล้ว
ใครบอก
แล้วมันมีสองข้างอ่ะคู่หนึ่งมันมีสองข้าง เบ็คแฮม
คู่เดียว 20 บาท
พี่เบ็คแฮมเขาผูกข้างไหนลูก
ข้างขวาข้างขวา
เออแล้วข้างซ้ายอ่ะขายไหมลูกข้างซ้าย
ขาจะขาย20 บาท
เออแล้วข้างขวาอะลูก
แล้วข้างขวาที่เดวิดเบ็คแฮมผูกเชือกจะขายเท่าไหร่
ตอนนั้นไปที่สนามบอลเอเดนบอกว่าขาย40,000ถ้าจับ
โอ้
เออ
มีคนอยากซื้ออ่ะลูกจะขายไหม
เนี่ยพี่เขาจะซื้ออ่ะ
ไม่ขายไม่ขายแล้วไม่ขาย
เออ ความรู้สึกความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงลูก
ตื่นเต้นมากเลยครับ